มาเรียบร้อยนะคะสำหรับ realme GT มาพร้อมกับราคาเลย 19,990 บาทนั่นเองสำหรับมือถือที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ realme ตอนนี้เนี่ยกำลังแผ่อาณานิคมไปมากมาย ไม่ได้เพียงแต่แค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนรุตแอบเห็นรูปหลุดมา มีข่าวลือกันมามากมายว่ามันอาจจะมีตัวแล็ปท็อปหรือว่าตัวแท็บเล็ตนิดนึงด้วยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ที่เราเห็นแน่ๆคือ realme เนี่ยได้บุกตลาด AIoT เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่สำหรับโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นซีรีส์หลักของเขามีตั้งแต่ซีรีส์ C Series นะคะเรื่อยมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะคะที่เป็น realme GT ที่เป็นตัวนดุจบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็น flagship เรียบร้อยแล้วแหละในราคา 19,990 บาท ซึ่งก็ไม่ได้ถูกตามคาด แต่จะดีขนาดไหนน่าซื้อหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สำหรับมือถือรุ่นนี้นะคะนดุจเนี่ยถือขึ้นมาบ่อยมาก
StepGeek。
เป็นมือถือที่แบบรู้สึกแบบถือมาแบบฉันอยากโชว์แบบตลอดเวลาเลยอะแบบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครคุยก็จะคุยอะไรเงี้ยโทรศัพท์หาเรื่องที่จะ call ไลน์ไปหาเรื่องที่จะ call ตัว Facebook Messenger ไปตลอดเวลาคือมันให้ความรู้สึกแบบมันสวยอะในความรู้สึกของเรามันเป็นอย่างนั้นนะแต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปเราก็ตอบไม่ได้แต่ว่าในความรู้สึกของเรานะคะมันดูสปอร์ตมากๆเลยแล้วมันสวยแบบมันสวยจริงเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงใช่ไหมสีสันของเขามันโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากเวลาคุณไปถือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยมันจะแบบเฮ้ยเอกลักษณ์นะคะคราวนี้มาดูเรื่องแรกกันดีกว่าว่าเรื่องรูปร่างภายนอกเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างแต่เรื่องแรกนะคะเรื่องรูปร่างภายนอกของตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยตัวที่เป็นฝาหลังเนี่ยที่เป็นตัวหนังเนี่ยให้ความรู้สึกพรีเมียมแล้วก็หรูหราจริงๆเหมือนที่เราได้เคยพรีวิวเอาไว้ว่ามันยังคงรู้สึกสวยจริงๆที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ย หน้าจอของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 6.43 นิ้วผลมันก็คือว่าเวลาเราจับหรือว่าเราถือเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เกินไปเลยมันค่อนข้างจะเพรียวแล้วก็กระชับมากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับว่าเรากำลังใช้โทรศัพท์ที่มันดูแล้วคล่องแคล่วว่องไวแต่ถ้าถามว่าจอมันเล็กลงมาเนี่ยแล้วเวลาเราเล่นเกมมันแตกต่างจากพวกจอใหญ่ๆไหมคือถ้าตัว chipset ต่างๆเนี่ยมันแรงมากใช่ไหมแต่ว่ามือถือส่วนใหญ่ที่เป็น gaming phone เนี่ยจอมันจะใหญ่มาก 6.8 นิ้ว 6.9 6.7 อะไรก็ว่าไป แต่อันนี้เนี่ยมัน 6.4 การเล่นเกมมันลื่นไหลอยู่แล้ว แต่ว่าความรู้สึกของตัวเครื่องที่มันเล็กลงเนี่ยที่มันเพรียวขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกจริงๆแหละว่ามันมีความค่อนข้างจะกระทัดรัดอยู่พอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นอันเนี้ยใครที่ซื้อไปเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกในการจับถือเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็คือดูแล้วกระทัดรัดนะคะ สวยงาม สีสันดูดี ใครไม่ชอบมือถือใหญ่ ใครที่ใส่กางเกงเดฟ หรือว่าใครที่แบบมีกระเป๋าอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยกระเป๋าอันแค่นี้ <laughs> นะก็ควรจะแบบเล็กๆนิดนึง แล้วมันหยิบออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คือบอกเลยว่าด้วยความสปอร์ตเนี่ยอย่างรถสปอร์ตบ้านเรานะคะก็จะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย ซึ่งนดุจเนี่ยก็เห็นว่าผู้หญิงหลายๆคนเขาก็ขับสีที่แบบดูเท่ๆแบบนี้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าการออกแบบรอบนี้สำหรับดีไซน์การออกแบบสีสัน แล้วก็ความรู้สึกในการจับถือเนี่ยเราให้ 10 เต็ม 10 เลยในเรื่องของการออกแบบแล้วก็การใช้งานที่มันรู้สึกดีมากๆเลย ต่อมาเป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่ flagship ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตัดออกจากการทำเครื่องที่ค่อนข้างบาง ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้บางเจี๊ยบขนาดนั้น แต่ว่ามีรูเสียบหูฟัง 3.5 มาให้ อันนี้อาจจะเป็นจุดชี้ตายเลย เพราะว่าหลายๆเจ้า flagship เอาออกไป แต่ว่าตัวนี้พอมันมีปุ๊บเนี่ยน่าจะถูกใจคนค่อนข้างมาก นอกจากนั้นเนี่ยตัวจอนะคะด้านหน้าเนี่ยตัวจอเจาะรูที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็ยังคงมีความสวยงาม ตัวจอดีมากนะ 6.43 นิ้ว แล้วก็จอเนี่ยเป็นแบบ Super AMOLED E4 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Super AMOLED ที่เป็นรุ่นใหม่ที่มักจะถูกนำมาใช้กับตัวของพวก Gaming Phone นะคะ ล่าสุดนี้ก็มีหลาย ๆ เจ้าที่ใช้กัน แล้วก็หลาย ๆ เจ้าตอนนี้ที่เป็นกลุ่มของ Lifestyle Phone เองเนี่ยก็เริ่มดึงตัวของ Super AMOLED E4 เนี่ยมาใช้กัน ข้อดีของมันคือประหยัดพลังงานนะคะกว่าเดิมกว่าพวกจอ Super AMOLED แบบรุ่นก่อน ๆ ที่เรารู้จักกัน หรือว่าตัวสีสันเนี่ยก็ดูแล้วตรงขึ้นนะคะน่าดูว่ามันไม่ค่อยเจิดจ้ามากกับตัวปกติสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังสามารถปรับตั้งค่าได้ตามความเหมาะสม อีกหนึ่งอย่างที่ตัว Super AMOLED E4 มีและเราจะต้องทราบก็คือว่านดุจสังเกตหลายครั้งแล้วว่าทุกรุ่นที่ใช้ Super AMOLED E4 เนี่ยเวลาเราจะดันแสงให้มันสว่างขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณต้องดันสัก 75%ขึ้นไป มันถึงจะแบบใช้คำว่าสว่างได้จริงๆ เกือบจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกรุ่นเหมือนกัน อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามองว่ามันอาจจะเป็นการลดอาการจอ burn ของจอ OLED ก็เป็นได้ เพราะว่าจอ OLED เนี่ยหลายๆคนใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันจอ burn ว่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปรับแสงให้มันสว่างมากเนี่ยจนมันร้อนจัดหรือว่าแช่ภาพค้างไว้เนี่ยโอกาสที่มันจะจอ burn เนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงแบบมากๆ อย่างได้ดูใช้มือถือจอ OLED มาทุกเครื่องยังไม่มีจอไหน burn เลยแม้แต่เครื่องเดียว อันเนี้ยมันอยู่ที่การใช้งาน แต่ว่ามันก็ห้ามกันไม่ได้ คุณซื้อมือถือไป คุณก็มีสิทธิ์ใช้ แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะรักษามันไว้เช่นกันนะอ่ะอันนี้คือจอ Super AMOLED E4 ที่เป็นเรื่องใหม่ของตัวนี้เหมือนกันค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ เรื่อง Touch Screen นี่คือแบบว่าจัดจ้านมากนะคะ ความรู้สึกในการ touch นี่ต้องบอกว่าลื่นจัดๆจริง ๆนะคะ แล้วก็สีสันก็ดีมากด้วย ค่า refresh rate ที่เยอะให้ความเนียนตา ตัวเนี้ยตัวหน้าจอทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถให้ในระดับ flagship ได้ การแสดงผลสีดำไม่ได้มีปัญหาอะไร หลายๆคนเนี่ยเคยใช้ตัวจอ OLED อย่าง Gaming Phone อย่าง ROG มาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีปัญหาตรงสีดำแล้วก็ที่จะเป็นแตกๆ เป็นริ้วๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีเลย ภาพต่างๆ ออกมาดูดีมากดังนั้นตัวจอตัวนี้เนี่ยเราก็บอกเลยว่าเรายังคงให้ คะแนนค่อนข้างเยอะมากนะคะในตัวของจอภาพคือให้ความรู้สึกที่ดี touch ดีจอลื่นจอนุ่มสีสันสวยงามประหยัดพลังงานและไม่ร้อนเกินไปอันนี้คือเรื่องของจอภาพเราไปต่อเรื่องอื่นที่คุณผู้ชมอยากทราบดีกว่าค่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของความแรงเครื่องและการใช้งานแบตเตอรี่อันนี้ทุกคนอยากทราบเป็นเรื่องหลักแน่นอนตัวนี้นะคะขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Snapdragon 888 หรือว่า 888 นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะน่าดุจว่าความเร็วเนี่ยคงไม่มีข้อกังขาใดๆมันเร็วอยู่แล้วแต่คำถามคือมันร้อนไหมเพราะว่ารุ่นอื่นๆที่ใช้ Snapdragon 888 มักจะร้อนใช่ไหมสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะ Snapdragon 888 มันร้อนไหมมันร้อนนะคะแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเลยเพราะว่าไม่มีโอกาสได้จับเราก็เลยใช้โอกาสนี้บอกเลยละกันตัวฝาหลังที่เป็นหนังเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยด้านในเนี่ยมันมีตัวระบบระบายความร้อนอยู่แล้วนะคะในระดับที่ค่อนข้างดีแต่ว่าเราสังเกตอย่างหนึ่งว่าเจ้าตัวฝาหลังลายหนังตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานไปเล่นเกมนั่นดุดเล่นเกมโหดมากนะเครื่องเนี้ย ROX ก็เล่นบนเครื่องนี้นะ Ragnarok ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่18ก็เล่นเครื่องนี้แบบจริงจังเล่นจนตั้งแต่เลเวล1นะคะจนเลเวลประมาณสัก20ความร้อนเนี่ยเราว่ามันประมาณสัก45องศาได้แต่ความรู้สึกในการจับมันไม่ร้อนเท่านั้นเพราะว่าฝาหลังตัวหนังตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้คายความร้อนเยอะเท่ากับพวกวัสดุที่เป็นกระจกนะคะหรือว่าพวกโลหะต่างๆเนี่ยพวกนั้นมันจะคายความร้อนได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากถามว่าตัวนี้มันร้อนอยู่ข้างในแล้วมันคายมาได้ไหมเราว่ามันคายความร้อนได้แต่มันจะคายความร้อนแบบช้าๆเพราะเมื่อเราใช้แบบพวกแอปพลิเคชันต่างๆเช็คเนี่ยตัวอุณหภูมิมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวองศาตีๆเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ความร้อนมันจะค่อนข้างน้อยมากๆตรงขอบเองเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนจี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่เช่นกันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เวลาเล่นเกมเนี่ยไม่ค่อยร้อนถ้าใส่เคสนี่นะรู้ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกร้อนเลยก็ได้นะคะว่ามันจะร้อนไหมมันยังคงอยู่ในกลุ่มของ Snapdragon 888 ที่มีความร้อนยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่มันจับแล้วมันไม่ค่อยร้อนอ่ะโอเคไหมตามนี้แล้วกันคราวนี้มาถึงตัวแบตเตอรี่บ้างนะคะมันมาคู่กันความเร็วในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วตัวนี้มันเร็วจัดที่สุดในฝั่ง Android แล้วตัวการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างตัวนี้เนื่องจากว่าเราลองทดสอบเล่นเกมหลายเกมมากโดยเฉพาะอย่าง Genshin Impact ที่หนุ่ยเนี่ยกลับมาตั้งใจเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะโอ้โหถึงขนาดแบบต้องไปฝึกบินอะไรกันอย่างนี้เลยนะตัวนี้เนี่ยความร้อนตอนเล่น Genshin Impact เนี่ยปกติเนี่ยโทรศัพท์เวลาที่มันร้อนจี๊ดเนี่ย frame rate มันจะร่วงใช่ไหมตัว Snapdragon 888 ตัวนี้เนี่ยมันทำงานได้ดีไม่ได้แพ้ gaming phone เลยแต่ว่าเราว่าเรื่อง frame rate ร่วงเนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะอย่าง ROV เนี่ยเกาะ60 ตลอดนะ59 60 ตลอดเราเป็นอย่างนี้นะของคนอื่นเราไม่รู้นะเกาะตลอดเลยแล้วก็ตัวเกม Open World ต่างๆนะฮะ Genshin Impact Black Desert หรือว่า EOS Red นะฮะหรือว่าแม้กระทั่ง Princess Connect ที่หลุดเล่นไปก็ตามแต่เนี่ยคือถ้าเทียบกันกับ ROG Phone ที่หลุดใช้อยู่ทุกวันเป็น Gaming Phone เครื่องหลักเลยเนี่ยไอ้นั่นมันร้อนกว่าเยอะเลยนะแล้วก็ frame rate ตัวนั้นก็ ถ้าร้อนจัดๆก็มีเหมือนกันนะมีอาการเหมือนกันตัวนี้ frame rate เราดูว่ารู้สึกว่ามันเกาะค่อนข้างคงที่พอสมควรเลยสำหรับการเล่น ถือว่าระดับหนักนะไม่ถึงขนาดหนักมากที่สุดถือว่ากลางถึงหนักก็แล้วกันเพราะ Genshin Impact ได้หลุดก็เล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวคราวนี้พอมาพูดถึงแบตเตอรี่บ้างแล้วแบตเตอรี่เป็นยังไงแบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแบตเตอรี่ของมันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่ผลก็คือว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยถ้าเทียบกันกับกลุ่ม gaming phone มันต่างกันเยอะตัวนี้เล่นเกมได้อยู่ประมาณเราว่าประมาณถ้าลองเล่นนะ Genshin เนี่ยประมาณสัก Genshin น่าจะสักเกือบ3ชั่วโมงนะคะแบตเตอรี่ก็จะเริ่มแดงแล้วนะคะ3ชั่วโมงนิดๆเนี่ยเริ่มไปแล้วหรือว่า ROV นี่ก็ได้สักประมาณ4ชั่วโมงประมาณนี้ก็จะเริ่มไม่ไหว3ชั่วโมง4ชั่วโมงไม่เกินนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัวเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มากแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้ความจุเยอะแต่มันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งว่ามันมีตัวของ Super Dart 65 วัตต์มานะคะซึ่งตัวนี้มันชาร์จเร็วแบบใช้คำว่าขี้โกงได้นะคะหัวชาร์จเนี่ยมันจะแถมมาให้ในกล่องเลยคือมันเร็วขนาดว่าเสียบปุ๊บเนี่ยมันพุ่งปุ๊บมันเร็วอ่ะเอาเป็นว่าใครใช้ตัว65 วัตต์มาแล้วจะรู้ว่าเรามันจะเสียนิสัยมากๆเพราะมันเร็วมากๆจนเราเนี่ยมักจะลืมชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยทีเดียวดังนั้นเราจะบอกว่าแบตเตอรี่ถือว่ากลางๆไม่ใช้คำว่าอึดไม่ได้แต่ถ้าใช้งานทั่วไปไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าอึดแต่ถ้าเล่นเกมใครจะซื้อมาเล่นเกมมันไม่ได้อึดเวอร์ขนาดนั้นแต่ถ้าใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดลองชั่งน้ำหนักดูว่าใช้งานแบบไหนนะคะไปดูเรื่องต่อไปกันเลยลุยสำหรับเรื่องต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองตัวนี้หลายๆคนมองว่ากล้องมันจะ work แค่ไหนเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเน้นในเรื่องของความแรงใช่ไหมตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะความน่าสนใจก็คือว่ารูปถ่ายที่ถ่ายได้ออกมาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามเอาเป็นว่า10ปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็นขึ้นรูปให้ดูเลยก็แล้วกันเนาะ นี่คือภาพต่างๆนะที่เราเนี่ยไปถ่ายมาเราว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละนะคะอยู่ในมาตรฐานของเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะอย่าง IMX 682 สีสันออกมาโอเคไม่แย่เลยอาจจะมีบางอย่างที่คนมองว่าเอ๊ะรุ่นนี้มันน่าจะมี telephoto นะเพราะว่าบางคนใช้ซูมกันแต่อย่างนั้นดูเนี่ยใช้ซูมอย่างมากก็2เท่า3เท่านี่ก็ แทบจะไม่ได้แตะแล้วส่วนใหญ่ถ่ายอาหารก็ 2x ถอยมือถือออกมาแล้วก็ 2x เข้าไปแล้วก็ถ่ายอาหารกันใช่ไหมเราไม่ได้สนใจเรื่อง telephoto สักเท่าไหร่ส่วนตัว Ultra Wide เนี่ยตัวนี้ก็ให้มานะคะอยู่ที่8ล้านพิกเซลตัว Ultra Wide ตัวนี้ต้องบอกกันว่านี่แหละคือจุดของมันเลยคือรุ่นนี้กล้องหลักดีแต่ว่า Ultra Wide เราว่ากลางๆไม่ได้แบบหวือหวามากสักเท่าไหร่เป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปได้ดีแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าทุกเลนส์จะดีขนาดนั้นตัว Ultra Wide นดุจว่ากลางๆนะคะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากแต่ตัวเซนเซอร์หลักเราว่าดีตามมาตรฐานของเขาคราวนี้มาดูงานวิดีโอบ้างนะคะงานวิดีโอเนี่ยก็มีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าเขาสามารถอัดวิดีโอนะคะแบบกันสั่นได้แล้วก็ยังเป็น60 เฟรมได้พูดง่ายๆคือคุณสามารถใช้ Full HD 60 เฟรมได้นะคะในขณะที่คุณเปิดการสั่นแบบ EIS เข้าไปนั่นเองนะคะตัวนี้กล้อง 4K 60 เฟรมเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยก็คือภาพก็ยังสวยงามนะคะใช้ได้แต่ว่าสีสันเราว่าต้องไปแต่งเพิ่มอยู่เหมือนกันความคมชัดโอเคการกันสั่นก็อยู่ในเกณฑ์โอเคโดยรวมๆกล้องตัวนี้เราว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดีตัวหลักคือเซนเซอร์หลักดีแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเราว่า อยู่ในเกณฑ์โอเคเท่านั้นไม่ถึงขนาดใช้คำว่าดีเวอร์วังอะไรได้ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็มีคนพูดถึงกันเยอะว่ามันอัด 4K ไม่ได้แต่จากประสบการณ์ของนดุจเนี่ยบอกได้เลยว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กล้องหน้า 4K เลยด้วยซ้ำตัวเรานะคนอื่นเราก็ไม่รู้แต่ถามว่ามือถือจากแบรนด์จากแดนมังกรอย่างประเทศจีนตอนนี้เนี่ยเราก็แทบไม่เห็นตัว 4K ในกล้องหน้าอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่เนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วจะมีแต่พวกแบรนด์ที่เน้นงานวิดีโอมาอย่างซัมซุงอะไรเงี้ยที่เขาจะใส่มากันแล้วพอซัมซุงมี 4K จริงถามว่านดุจได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะอันเนี้ยเพราะเราจะใช้ 4K จากกล้องหลังมากกว่าไม่รู้นะอันนี้เป็นความรู้สึกของเราเพราะว่าเรารู้สึกว่า 4K กล้องหน้าก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรขนาดนั้น คราวนี้พอมันถ่ายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วมันแบบมันจะโอเคหรือเปล่ากับราคา 19,900 แต่คุณถ่ายกล้องหน้า 4K ไม่ได้ถามว่าคุณได้ใช้หรือเปล่าก่อนถ้าได้ใช้โอเคมันก็จะไม่โอเคแต่ถ้าไม่ได้ใช้สำหรับเราเราก็จะเฉยๆอันเนี้ยไปตัดสินใจกันเอาเองเพราะว่าแต่ละคนนั้นใช้งานไม่เหมือนกันแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเขามีโหมดกันสั่นด้วยอันเนี้ยดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอัด60 เฟรมไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อ่ะก่อนจากไปนะคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างกล้องหน้านิดนึงก็แล้วกันนะคะนดุจก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่ก็มีตัวอย่างกล้องหน้าไม่เยอะสักเท่าไหร่ค่ะแต่ก็มีมาให้ดูนะไปดูกันนี่คือตัวอย่างกล้องหน้านะครับผู้ชมที่ตัวภาพเนี่ยเราว่าออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแหละดีตามแบบฉบับ realme แต่ว่าที่เรารู้สึกว่าเราชอบหน่อยคือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเอเลี่ยนเท่ากับรุ่นซีรีส์ที่มันถูกหน่อยซีรีส์ C หรือว่าอะไรเล็ก C ประมาณซีรีส์ C เขาอะมันสวยนะแต่ว่ามันจะดูเอเลี่ยนนิดนึงนะแต่อันเนี้ยมันจะดูแบบค่อนข้าง work กว่าค่อนข้างมากค่ะอ่ะมาดูเรื่องต่อไปกันค่ะลุย ต่อมานะคะเป็นเรื่องของหน่วยความจำภายในตอนแรกเนี่ยเปิดราคามา 19,990 บาทนะคะนึกว่าจะได้ ROM สัก256 กิกแรม12อันนี้คือตบกันไส้แตกไส้แตนมากแต่สุดท้ายแล้วนะคะรุ่นที่เข้าไทยนั้นเป็นรุ่น ROM 128 กิกแรม8แม้ว่าจะใช้หน่วยความจำระดับ UFS 3.1 แล้วก็แรมระดับ LPDDR5 ก็ตามแต่มันก็ถือว่าราคาค่อนข้างกระโดดเพราะว่าจำได้ว่าต่างประเทศเขาเปิดตัวประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นเองราคาไทยก็ถือว่าโดดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของแง่ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยเราว่าเราพึงพอใจความแรงความสวยงามของตัวเครื่องสัมผัสจอภาพคุณภาพของการชาร์จเร็วนะคะกล้องถ่ายภาพที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยถือว่าในเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยเราโอเคกับมันนะคะแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปถามใจตัวเองนะคะว่าไหวหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วมาดูเรื่องสุดท้ายที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจซื้อเจ้าเครื่องนี้กันเนาะเรื่องต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของลำโพงคู่ในที่เขาติดมาให้ตรงด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะแล้วก็ตัวด้านข้างของตัวเครื่องนะคะที่อยู่ตรงนี้การเล่นเวลาเราจับตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะแบบไม่ลั่นโดนบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีโดนอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าคุณภาพของเสียงลำโพงอยู่ในเกณฑ์ที่เราพึงพอใจมากความโปร่งที่มันจะได้เคลียร์แบบซัมซุงแล้วก็ความทึบๆหน่อยแบบ iPhone เนี่ยตัวนี้มันอยู่กลางๆเสียงออกมาเราประทับใจแล้วกันเรื่องเสียงดูหนังดู Netflix หรือว่าดูเนี่ยเราดูไปโหลดแอปนี้มาคุณผู้ชมอันนี้นะบิลลี่เนี่ยไอที่เขาดูแอนิเมชันกันนะแล้วมันก็แบบเฮ้ยในความรู้สึกที่แบบดีมากเลยอ่ะคือเราดูการ์ตูนแล้วก็เพลินมากเพราะว่าตัวจอเครื่องอะไรมันก็ไม่ค่อยร้อนแล้วก็สีสันจอมันสวยงามมากลำโพงคู่ที่ให้ออกมามันให้อรรถรสที่แบบดีมากนะดูแบบดู Netflix ใช่ไหมดู Sword Art Online ตอนที่เขาตีกันพงเปงตรงโหมันสนุกว่ะแล้วก็แบบดูหนังเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยคือแบบ ลำโพงมันคุณภาพค่อนข้างดี อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจซื้อได้ก็คือว่าเครื่องที่ตอนนี้ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาการันตีการอัปเดตนะฮะ Android 12 Beta แน่นอนแล้วที่ประเทศจีน คราวนี้ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องมารอกันเพราะว่า ROM Global เนี่ยมันก็อาจจะมีแผนการในการนำไปสู่การอัปเดตได้ในอนาคต ซึ่งเราก็ไม่สามารถพูดการันตีกับคุณผู้ชมตรงนี้ได้ว่าเครื่องไทยเนี่ยตัว Android 12 เนี่ยจะมาตอนไหน แต่ว่าที่ผ่านๆมา Realme ก็มีการอัปเดตให้กับรุ่นก่อนหน้านี้มาหลาย ๆ รุ่นแล้วเหมือนกันโอเคไหมคราวนี้พอเรามาเทียบกับรุ่น flagship อื่นที่เราเคยใช้มานะ X2 ใช่ไหมตัว X50 Pro อะไรที่เราเคยจับมาก็ตามแต่มันให้ความรู้สึกที่มันเท่ด้วยแล้วก็การใช้งานมันดีมากจริงๆ ตอนนั้นมันรุ่นมันยุคเปิดตลาด 5G ใหม่ๆ แต่ว่าพอมันเป็น realme GT 5G ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็น Snapdragon 888 คือมันใส่ตัวท็อปมาปุ๊บเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เร็วกว่ารู้สึกลื่นไหลเสถียรดีกว่า เอาเป็นว่าตัวนี้อดุจให้สัก 9 เต็ม 10 ก็แล้วกันอ่ะเอาคะแนนไปนะคะ 9 เต็ม 10 เลยสำหรับตัวนี้ แล้วยังรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่ถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงในตัวนี้ แต่ว่าถามว่าตัวประสิทธิภาพโดยรวมดีไหมเรามองว่ามันดีแต่ว่าราคาอาจไทยเนี่ยมันอาจจะโดดไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณถูกใจมันจะไม่มีคำว่าแพงค่ะ อย่างเช่นที่นดุจถูกใจมากบางคนแบบเห็นสีเหลืองดำปุ๊บก็บางคนเห็นสีเหลืองดำปุ๊บอาจจะตัดสินใจซื้อเลยก็ได้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ สุดท้ายแล้วเราคือคนที่เป็นคนตัดสินใจเองนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมินาไซนะคะ